โอเคครับ วันนี้พามาดูน้องคณิตกระโดดเชือกนะครับ น้องเพิ่งหัดกระโดดนะครับวันนี้ Ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, hundred โอเคครับ เรามาดูน้องคณิตนะครับ วันนี้มาร่วมแจมที่ช่อง The Kom น้องเพิ่งหัดได้สองวันสามวันฮะ แต่มีความตั้งใจครับ ทำได้สามวันสี่วันก็กระโดดได้ประมาณนี้ละ ten วันนี้มาสอนน้องเขากระโดดเชือกนะครับ twenty thirty forty fifty ห้าสิบครั้ง sixty seventy eighty แปดสิบครับ ninety hundred Slow, slow, yeah. Ten, twenty, thirty, forty, fifty การออกกำลังกายง่ายๆครับกระโดดเชือก sixty แต่ประโยชน์เยอะนะครับ seventy eighty การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ สุขภาพร่างกาย ninety hundred หนึ่งร้อย ten น้องขยันครับ น้องมีความมั่นใจตั้งใจ ที่จะกระโดดมากครับ เดี๋ยวว่าทำได้ดีละ เดี๋ยวกระโดดบ่อยๆ ก็จะคล่องกว่าเดิม Very good. เยี่ยมมาก How do you feel, คณิต
Tired but good.
<laughs> Very good. Very good. We put in the clip like in YouTube. Okay. Let's see ครับ.